อนิจจังความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงหมายความว่ามัน มีความแปรปรวน ไป ทุกเวลาทุกนาทีทุกเสี้ยววินาทีทุกจุดทุกพอยต์ มันก็ตรงข้ามกับคำว่าเที่ยง ไม่เที่ยงมันก็ตรงกับเที่ยง สิ่งที่เที่ยงก็มี สิ่งที่ไม่เที่ยงก็มี แต่สิ่งที่เที่ยงนั่นก็เป็นภาวะอย่างหนึ่งเที่ยง เช่น อะไรบ้าง เช่นความตาย ความตายเป็นของเที่ยงมีอยู่ แต่ สิ่งที่ให้อยู่เที่ยงมันไม่มีสภาพมันต้องแปรปรวนไปตามกาลเวลา คำว่าความตายเป็นของเที่ยง คือต้องตายแน่ๆ คนเราสัตว์เราสัตว์โลกทุกชนิด เกิดเป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหมแล้วก็ยังต้องตาย คือหมดบุญก็หล่น เหมือนกับผลไม้ที่อยู่บนต้น สุกแล้วมันต้องหล่น มันไม่แห้งติดต้น ก็หล่นลงมาเพื่อ กระจายขยายพันธุ์ต่อไป อันนั้นเป็นเรื่องของผลไม้ แต่ความไม่เที่ยงนี่ เช่นร่างกายเราไม่เที่ยง ชีวิตเราไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไม่เที่ยง ผมขนเล็บฟันหนังเราไม่เที่ยง ถ้าเที่ยงผมมันก็ไม่งอก ถ้า เที่ยง ขนเราก็ไม่หล่น ไม่รู้จะหล่นที่ไหนก็หล่นในห้องในที่พัก ถ้าพื้นลื่นๆสะอาดก็จะพบมากวาดพบขน คน แม้แต่ขนสุนัขขนแมวก็ยังหล่น เล็บของเรานี่มันก็ไม่เที่ยง มันงอกยาวไปเรื่อยๆ เราตัดแล้วตัดอีกนะมันก็ยาวออกไปงั้นนะ มัน ถ้าไม่ดูแลมันก็สกปรกด้วย ฟันของเราก็ไม่เที่ยง งอกกันตอนแรกไม่มีหรอกในฟันในปากฮะ ต่อมาเราก็มีฟันน้ำนมงอกขึ้นมา ฟันน้ำนมงอกขึ้นมาแล้วก็ ฟันน้ำนมหลุด ต่อไปก็เป็นฟันเรียกว่าฟันแท้ ฟันคู่ชีวิต ก็เอางอกออกมา แต่พองอกออกมาแล้วสักพักหนึ่งมันก็ เริ่มจะหลุดอีกอะบางคนก็อายุยังไม่ทันไรเลย 30 40 ก็เริ่มไปแล้วต้องเปลี่ยนฟันแล้ว ต้องไปครอบฟันต้องไปจัดฟัน บางคนก็ฟันทนไปถึง 50 60 บางคนมีบุญมาวาสนาช่วยฟันดีอยู่ไปถึง 100 ก็ยังไม่เป็นไร ปลอดภัยนะ ฟันยังติดตัวไปอยู่นะ นั่นก็เรียกว่าฟันดีฟันทน แต่ทนขนาดไหนมันก็ไม่เที่ยงนะ มีสภาพแปรปรวน หนังเราก็ไม่ทนจากหนังตึงเต่งมันก็หนังเหี่ยว ผมขนเล็บฟันหนัง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เที่ยงนะ รวมแล้วร่างกายของเราก็ไม่เที่ยง พอไม่เที่ยงมันก็ทำให้เรายากลำบากที่จะดูแล บางทีก็พลั้งเผลอ ถ้าความตายเป็นของเที่ยง มันตายอยู่ตลอดกาลนะ ใครๆก็ตาย โลกหมุนอย่างนี้มันก็เที่ยงไปได้นะ แต่มันเที่ยงในความหมุน เพราะฉะนั้นก็เราจะให้อยู่คงที่มันไม่อยู่ เราจึงต้องดูแลให้ดีนะ ระมัดระวังสิ่งที่มันไม่เที่ยงนี้ ให้ใช้ได้นานๆ นั้นเป็นสิ่งที่ดีนะ ลองพิจารณาดู